ลอยเลย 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 ปันบักปินเลยมึง หัวเป็นปิน ถืกจังใด โอ้ ทะลุอยู่ ครับ บ่รู้สิถืกบ่เด้อ เรียบร้อย บ่รู้สิถืกบ่เด้อ เรียบร้อย เรียบร้อย ฮอดไฟตะวีแล้วครับ นี่ถืกแล้วเมื่อกี้ โอ้ อีกกึดหนึ่ง คือดังกึดหนึ่ง ขึ้นมาบ่ นี่ครับ นี่ตัวแรกมาแล้ว เดี๋ยวเด้อครับ โอ้ ตัวงามเลยครับ ตัวงามเลย นี่ครับ ถืกเลยเนาะ โอ้ ตัวเกือบโลครับ ตัวป้อมๆ ปลานิลอัน ฝายธรรมชาติ ครับ แต้มแรกมาแล้ว มันๆ ครับ ตามลุ้นต่อครับ เผื่อมีอีก กิน นี่ นี่ครับ ตัวเป็นโลเลยครับ มันมาแล้วครับ สุดยอดครับ ครับ ข้ามแล้ว ถืก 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 นึกว่าบ่ถืก มา อุ้ย ขาด ถืก ครับ ลงบ่ ถืกได้ไหม กระบอกหลุด โอ้ย มาบ่ถืก แซ่บ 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 นั่นครับ ปลาไน ปลาไนครับ โอ้ ถืก ถืก ยิงซ้ำมาก่อน เอ้า คือบ่นิ่ง นี่ โอ้โห พี่น้อง บ่ต่ำแต่ 4 โลครับนี่ อ้วนโบ๊ะเลยครับ อันนี้เป็นลูกจริงนะครับนี่ ลูกซ้ำ ลูกจริงผมปลดไว้พุ่นล่ะ อันนี้ลูกซ้ำครับ ถือบ่ถืกกับซ้ำก็ได้ มันนอนล้มตะแคงเนาะ ป๊าด ยิงถืกหางครับ เห็นหน่อยเดียว เห็นหางหน่อยเดียว สุดยอดครับ ดูสิจักโลเด้อ เดี๋ยวผมจะไปชั่งอยู่หน้าให้เบิ่ง พุ่นนะครับ อ้วนปุ๊ เก็บปลาก่อนครับ กระสอบมันเรามื้อนี้ แต่ละมื้อบ่ใส่ ปาดเกล็ดเพิ่นครับ เก็บปลาครับ ตามลุ้นต่อครับ พ้อกันข้างบนเลย